ชักโคกูชัก
แดง
ชักโคกู ชักโคให้กูหน่อยชัก
กูยิงอยู่
ชักโคกูไอ้ชักโอ้โห
โอ้ยเหี้ย
ชักไม่ครบเลยเว้ย
โหลยเสีย
ว่าไงเพื่อน
กูอยากเป็นแบบวัยรุ่นเดิมพันบ้างอ่ะกูเล่นอะไรมากูไม่เคยเล่นเลยอ่ะกูมีงบหนึ่งใบเทามาเล่นได้ไหม
มึงเป็นไรเนี่ยครูกำลังจะขึ้น stream มึงเป็นไรเนี่ย
กูหิวสงครามอ่ะ
โอ้โหมึงอยากเป็นวัยรุ่นเดิม
กูหิวสงครามกูอยากได้ตังค์อ่ะ
มึงอยากเป็นวัยรุ่นเดิมพันหรอ
ใช่ครับช่วยจัดให้หน่อยได้ไหม
เท่าไหร่กูเล่นมาบ่อยอยู่เหมือนกัน
เอางี้กูขอซอฟๆก่อนได้ไหมครับหนึ่งใบเทาได้ไหมครับ
หนึ่งใบเทาเลยเหรอไอ้ช้างนั้นเกมหนักเลยนะใบเทาอ่ะ
เออเออชิวชิว
ถ้ามึงแพ้มึงจ่ายคนเดียวนะกูแค่ช่วยเล่นนะ
ได้ครับมึงอย่าล้มมวยก็พอเร็วๆไปหามา
ได้เพื่อนได้เพื่อนได้เพื่อนแป๊บนึงเดี๋ยวกูมาโอเคไหมขอ5 นาทีโอเคไหม5 นาที
เออเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูซ้อมแป๊บ
ได้ โอเคครับคุณดูได้ยินไหมครับเมื่อกี้ผมปิดหูปิดไมค์มาแล้วนะเมื่อกี้ผมปิดหูปิดไมค์มาจากไอ้ชาร์กคนดูได้ยินไหมมันเข้าดีสมาคือผมเนี่ยกำลัง set stream นะครับเพื่อจะขึ้น stream แล้วมันเข้าเนี่ยเข้ามาบอกว่า อยากเป็นสายเดิมพันอยากลองเดิมพันแล้วให้ผมไปหาเกมละ1ใบเทาก็คือ 1,000 บาทผมบอกเลยนะว่าเยอะมาก แล้วเดี๋ยวผมจะไปทักหาน้องผมบอกว่ามาเล่นให้หน่อยน้องผมเนี่ยเป็นสายเดิมพันอยู่เหมือนกันนะครับแล้วมาดูปฏิกิริยากันว่าถ้าผมพายชักไปแพ้แล้วมันเสียตังค์ 1,000 เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอทักหาน้องผมแป๊บ
2,000 years later.
ฮัลโหลไอ้ช้างเพื่อน
ว่าพร้อมยัง
กูได้คนแล้วเนี่ยมึงเปิดกล้องคุยกับกูได้ไหมล่ะ
ได้ครับได้ครับ
ไหน
แป๊บนึงนะ มาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยกูอยากโอนอ่ะเพื่อนกูอยากโอนอ่ะกระเป๋าตังค์กูสั่นอ่ะ
อะ <laughs>
เฮ้ยแต่ให้กูทีเร็วนี้มึงไปหามาดิ
เออกูหามาแล้วรอแป๊บนึง
โอเคครับ
เพื่อนอยากเดิมพันเท่าไหร่นะเพื่อน
หนึ่งใบเทาครับ
มึงว่างเหรอมึงไม่ stream อ่ะกู
ไม่ตีมแล้วหนึ่งใบเทานี่แหละครั้งแรกในชีวิตกูเอางี้ดีกว่า
กำลังจะขึ้น stream นะมึงอยากเป็นสายเดิมพันเหรอ
กูขอเกมหนึ่ง20 นาทีแป๊บเดียวรับตังค์ก่อนหนึ่งใบเทา
ไม่มันเสียชื่อนะถ้าแพ้ถ้ามึงเอารหัสหลักไปอ่ะ
เออมึงกับกูมันไม่แพ้หรอกครับเร็วๆเถอะไปหามาดิ
แต่กูเอาชื่อปลอมของกูไปนะของกูอ่ะ
ใช่หรอ
กูไม่เอาชื่อหลักไปนะ
ผมมึงกลัวอะไรเนี่ยเร็วๆเร็วๆเลย
โอเคเดี๋ยวกูหาให้รอแป๊บนึงนะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับคนดูตอนนี้มันติดกับผมแล้วนะผมปิดไมค์แล้วตอนนี้
เดี๋ยวกูออนเกมรอนะ
มันไม่รู้นะครับว่าผมจะพามันไปแพ้นั้นหนึ่งใบเทาบอกเลยนะครับผมว่า จะไม่เอาให้น้องผมผมจะให้มันโอนมาไว้ที่ผมใช่ไหมแล้วผมจะเอา1,000นั้นอะมาไว้ที่ผมเลยผมจะพาไปแพ้สกอร์ 7-0 เดี๋ยวผมทักหาน้องผมแป๊บ โอเคเพื่อนโอเคเพื่อนเดี๋ยวกูบอกใครเดี๋ยวกูบอกเขาสร้างเลยนะ
เอากูออกแป๊บกูกำลังซ้อมเลยไอ้เหี้ยได้
ไม่มึงซ้อมก่อนก็ได้มึงซ้อมก่อนก็ได้กูทักหาคนอยู่
เหี้ยกูเอาตังค์แน่วันเนี้ย
ไม่มึงอยากเดิมพันแบบว่ามีคนกลางหรือไม่มีคนกลางถ้าแบบไม่มีคนกลางก็เล่นได้แบบว่าน้องกูที่เขาแบบเป็นสายเดิมพันกันอยู่เขาก็เล่นกันอยู่ทุกวันเนี้ยแบบว่าเกมหนักๆเกมพันอะไรเงี้ย
กลางอ่ะกูเสียว่ะ
แต่ว่าจะไม่มีกลางนะ
กูขอกลางได้ไหมกูกลัวไอ้เหี้ย
ไม่อันนี้น้องกูเลยถ้ากลางกูถ้าแบบถ้ามันบิดเดี๋ยวกูเคลียร์ให้ได้ไงมันเป็นน้องกูที่กูรู้จักนี่แหละ
ได้
ได้ เดี๋ยวกูโทรหาน้องกูแป๊บ
โอเค
เกมละพันเลยใช่ป่ะ
เออ
เดี๋ยวเพื่อนกูปิดไมค์คุยกับน้องกูก่อนนะ
ได้ เข้ามือจัดตอนเนี้ยกูขอทำมาแข่งตัวเองหน่อย
ฮัลโหลน้องฮัลโหลน้อง
ว่า
คือตอนเนี้ยไอ้ชาร์กอยู่มันก็เข้าดีสมาบอกพี่ว่าอยากเป็นสายเดิมพันมันให้พี่ไปหา2-2เกมละพันเองมาช่วยเล่นได้ปะ
อ่ะ
แต่พี่อาจจะพามันไปแพ้เว้ยแล้วก็เอาเงินมันมาฟรีๆทำคลิปพี่จะทำคลิปลงพี่จะทำคลิปลง
ใช่เหรอ
YouTube เองว่างเล่นเปล่า
ว่างว่างผมอยู่กับกูมอนตอนนี้
เองไปหาคู่มาให้หน่อยเดี๋ยวพี่สร้างห้องแล้วส่งเลขไปโอเคไหม
หาคู่คือให้ผมไปกับใครก็ได้ใช่ไหม
ใช่แล้วพี่จะไปไกลชาร์กแล้วพี่จะแบบจะไปแพ้แล้วให้มันเสียตังค์1,000พี่จะเอาตังค์มัน 1,000 ฟรีๆเลย
ได้พี่ได้
โอเคแล้วโอเคน้องเดี๋ยวพี่ส่งเลขไปนะ
ครับพี่
โอเค โดนกู คนดูเดี๋ยวผมสร้างห้องเลยนะเปิดคุยไอ้ชาร์กก่อนฮัลโหลเพื่อนเขาพร้อมแล้วให้ใครสร้างกูสร้างหรือมึงสร้างให้กูสร้างเลยเปล่า
เออมึงสร้างอะไรกูออกแป๊บ
ให้มึงจะสร้างเหรอ
มึงสร้างอะไรก็ได้เหรอกูรอ
ได้ไม่แล้วมึงรู้ skill ไหมเนี่ยเดิมพันเขาเล่น skill อะไรกันน่ะ
ไม่รู้ว่าเอาอะไรมาเป็นเพื่อนเอาอะไรไปอ่ะ
เดี๋ยวกูบอกกูขอสร้างห้องแป๊บ
ได้
เกมละพันเลยนะไอ้ชาร์ก
เออกูเองครั้งแรกในชีวิตกูอ่ะช่วยจัดให้กูหน่อยดิ
ได้ กูบอกมึงจ่ายนะ
โอเค ขอลั่นๆอ่ะ
กูแค่เล่นให้นะมึงจ่ายนะโอเคไหม
ได้กูขอลั่นๆเลยอ่ะ
ได้เพื่อนเดี๋ยวกูเอาแบบว่าเป็นสายเดิมพันแบบไม่ต้องแข็งมากใช่ไหม
เออไม่ต้องแข่งมากเอาแบบคือเล่นแล้วได้ตังค์อ่ะเอางี้ดีกว่า
โอเคเพื่อน แต่ผมบอกเลยนะน้องผมโคตรแข็งน้องคนเนี้ยมาช่วยเทอร์โบชนโคตรบ่อย
รีบสร้างนะเพื่อนกูรออยู่นะ
1,000 จริงๆเหรอเพื่อนลดลงหน่อยไหม
เออทำไมครับกระเป๋าตังค์กูมันสั่น
Okay.
<laughs> ได้คือมึงไม่เอาดีทาง stream แล้วมึงมาเป็นสายเดิมพันแล้วเหรอเพื่อน
เออโอ้โหไอ้เหี้ยเกมละพันอ่ะใครๆก็เอาอ่ะเพื่อนไปเถอะ
ถ้าได้มึงได้ 1,000 ฟรีๆเลยนะกูไม่เอาเลยกูแค่ไปเล่นให้มึงขอเข้าห้องมาเลยเพื่อนกูสร้างละ
ได้ กูให้มึงครึ่งหนึ่งอ่ะถ้ามึงเล่นดี
เท่าไหร่เท่าไหร่
500อ่ะ
โอเคไม่คือตอนนี้มึงโอนตังมาไว้ที่กูก่อนมึงโอนตังมาไว้ที่กูก่อนเพราะว่ามันต้องไอ้นี่ไว้ไงเพราะถ้าสมมติว่า
เร็ว ส่งเลขมาส่งเลขมา
ได้เพื่อนในแชทนะนี่เพื่อนในแชท
มึงจะบิดกูไหมนะไอ้เจ๊กูขอรอถ้าชนะกูขอรอได้ไหมมึงจะบิดกูไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่บิดไม่บิดไม่บิดน้องกูนี่เพื่อนมึงดูจอกูมึงดูจอกูอันนี้คือ skill นะเดี๋ยวกู cap skill กู cap skill ไปให้มึงโอเคไหม
ได้
skill เดิมพันอะ skill เดิมพันเขาไม่ให้เอาตั้ง ice wall เพิ่มเลือดไปนะมึงรู้ไหมเนี่ย
เอาเหรอกูไม่รู้กูไม่เคยเล่นครั้งแรกในชีวิตกูอ่ะ
ได้เดี๋ยวกู cap ไปให้ดู น่าจะแค่นี้มั้งเดิมพัน น่าจะนี้อันนี้ skill เดิมพันเพื่อน
โอเคโอเค
มึงโอนมายังมึงโอนมายังเอาโอนมาไว้ที่กูเลย1,000น่ะ
ได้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 
ถ้าได้เดี๋ยวกูโอนคืนไป2,000แต่ว่าถ้าเสียก็
ว้าย
อันนี้นะ
ได้ได้ไอ้ที่กูยังเป็น skill เลยแต่กูโอนแป๊บนึงนะ
ได้แล้วกูส่งเลขเขาแป๊บ เปลี่ยนแล้วโอนตังมาเลยนะเพื่อนโชว์สลิปด้วย
ไปกลัวไปละกลัวแล้วนะ
ไหนเพื่อนโชว์สลิปขึ้นกล้องหน่อยเพื่อน
เย้กูมือสั่นเลยว่าแต่แป๊บนึงนะเพื่อน
ได้เพื่อนได้เพื่อนเฮ้ยมึงโอนวันไหนเนี่ยกูเอาวันนี้นะเล่นวันนี้นะเพื่อน
เออ
เขาไม่ค่อยว่างนะ
นี่เพื่อนนี่เพื่อน
ไหนเพื่อนไม่เห็นมันมีแต่แสงอะโอเค โอ้ยมาแล้วหนึ่งคนเพื่อนมึงเช็คมันก่อนไหม
มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ยเชี่ยวกูรหัสโหดอ่ะ
มึงเช็คฝั่งตรงข้ามก่อนไหมคอมด้วยเพื่อน
ไหนกูขอดูรหัส
เพื่อน
โอ้ยเชี่ย
แหลงบอลด้วย
เออเร็ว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 เพื่อนเร็วเพื่อน
เฮ้ยแต่สังเขปมันเขียนแต่สังเขปมันเขียนว่าเพิ่งเล่นนะ
เมื่อไหร่มันจะมาเมื่อไหร่มันจะมา ใช่หรอ
Okay.
เออโอ้โหอัตรายิงหัวมัน50อ่ะเพื่อน
เออว่ะเหี้ยมัน ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เหมือนมันเอาตังมาโยนทิ้งให้กูอ่ะ
ของมึงเท่าไหร่อุ้ยของมึง56เลยเหรอ
เรื่องมัน
เฮ้ยตังฟรีไหมเนี่ย ไหนเพื่อนลูบปากหน่อยลูบปากหน่อย หวานหวานเฮ้ยหวานเจี๊ยบ
เร็ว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 เมื่อไหร่มันจะมาเนี่ยมึงไปเรียกร้องมันมาดิ
ไอ้อีกคนนึงมันอยู่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวกูทักหาแป๊บรีบรีบนะน้อง
ที่เรารับตังค์อยู่บอกงี้
<laughs> ได้เพื่อนได้เพื่อน
เอางี้ไม่ถึง10 นาทีเรารับตังค์ได้เลยเพื่อน
อ่ะ แล้วมึงเข้าวงการวันแรกมึงเล่นเกมละพันอ่ะ
โอ้กูชนแคนมาหลายแคนแล้วมึงก็รู้เร็วๆเถอะ
ไอ้นี่หิวสงครามเหรอเพื่อน
นะครับ
มันมายัง โอ้ยังไม่มาอีกเหรอวะ
เอางี้มึง เมื่อกี้มันคือมึงจะ stream ใช่ไหม
ใช่กูกำลังจะ stream แล้วมึงก็เข้าดีสมา
กูให้เสียค่าเสียเวลา500ถ้าชนะ
ใช่เหรอ
เออ
ได้เพื่อนกูจะตั้งใจเล่นนะโอ้
มาแล้วมาแล้วกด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 
ยมันดูชื่อมันดูชื่อมัน กดเลยเหรอ
อะไรอ่ะแก๊งจูเนียร์โอ้โหสภาพมันเป็นเด็กอยู่เลยเหรอเพื่อน้
โอ ย1,000 บาทนะเพื่อน
หวานกด
โอเคเพื่อน
ก็เลย
ดีๆนะ
เออ
มาเว้ย เดี๋ยวรู้เรื่องอ่ะกูใจสั่นหน่อยชัก
เฮ้ยกลัวเต่ามากูจะโดนหักไหมเนี่ย
โดนดิโดนดิ
โอ้ยเฮ้ยไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรหรอกหักเถอะ
ออกก่อนไหมล่ะออกก่อนไหมล่ะรีก่อนอ่ะเพราะเดี๋ยวมันโดนหักแพ้เลยนะ
แล้วถ้าเราชนะ7-0เลยมันต้องหักไหม
มันก็หักมึง7 win เลยอ่ะถ้ามึงได้7 หัว
โอ้ยเฮียออกเหอะเอ้ยบอกมันออกก่อนออกขอรีก่อน
เออโอเค มึงมึนเนาะ
มาพร้อมแล้วเปลี่ยนละเปลี่ยนละไม่เอ้ยพลาดว่ะ
เดี๋ยวรอมันออกแป๊บมันยังไม่ออกเลยฝั่งมันอ่ะ
พลาดว่ะ
เฮ้ยไอ้ชัดกินละพันเลยนะ
เมื่อกี้กูเกือบเอาตังค์ไปโยนทิ้งแล้วเมื่อกี้
เออเอ้ยมันเอากดเลยนะ
กดเลยกดเลยกดเลย
ไป เอาเว้ยหวังเจี๊ยบ มึงให้กู500ใช่ไหมถ้าชนะ
เออ
ได้กูได้500กูไปโม้ใน stream นั่นแหละกูบอกเลยนะ
ได้ แรงบอลยังไงแย่ฝั่งข้ามอ่ะ
เออ โอเคครับคุณดูตอนนี้ผมปิดไมค์อยู่นะเดี๋ยวผมจะเดินให้เขายิงเลยนะแบบ
ไปดันเลยดันเลยดันเลย
ผมจะล้มมวยแบบเดินให้เขายิงเลยนะคุณดู ใส่เลยเพื่อนเดินใส่เลยเพื่อน
ใส่เลยก็เล่นเร็วๆให้มันจบจะได้ตังค์เร็วๆเนี่ยเพื่อน
ได้เพื่อน นากูนากู
โอเค
นากูช้างสองตัวเลย เฮ้ยไอ้ช้างช้างกูโดน
โอ้ยเหี้ยไม่ตาย
ไอ้ช้างกูโดน ช้างเพื่อนไอ้เหี้ยไอ้ช้างเองนะ ไอ้ช้างขอเล่นน้ำหัวช้างขอเล่นน้ำหัวมันหมดยิงหัวโอ้
แล้วเพื่อนเห็นไหมไอ้เหี้ยมันคมยังวะ
กูบอกเลยว่า
ตัวใครมาเนี่ย
โหดมันเกมเราน้องกู
โอเคโอเค
เกมเราพันเลยเหรอไอ้ช้าง
ไอ้เหี้ยเออชิบหายละ
ไม่มันมีแรกวอร์มอยู่หรือเปล่าเพื่อนเกมแรกของมันของกูด้วย
ได้
ไม่มึงอาจจะไม่ถนัด Desert ไงลูกซองมาแล้วเนี่ย
โอเคไป
อันดีๆนะเพื่อนอันดีๆนะเพื่อน
โอ้โหมึงไปตายคนแรกบอกเอาดีๆมึงอ่ะดีๆก่อน
เอ อไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันมาโถมกูสองอ่ะ
ได้อยู่อ่ะ
มึงคบกูมึงคบกูมากูดันให้หน้ากูสองตัวเลยมึงคบกูมึงคบกู ชักคบกูชัก ชักคบกู
แดง
ชักคบให้กูหน่อยชัก
กูยิงอยู่
ไอ้ชักคบกูไอ้ชักโอ้โห
โอ้ยเนี่ย
ไอ้ชักไม่ครบเลยเว้ย ชักเฮ้ยเฮ้ยสวยเพื่อนสวยเพื่อน
ไป เฮ้ยกูบอกแล้ว
เฮ้ย ไอ้ชักขอน้ำหัวขอน้ำหัวมึงซ้ำก่อนมึงซ้ำก่อนขอน้ำหัวไอ้ชักมึงซ้ำก่อนขอน้ำหัวชัก
จับลูกซองปืนแม่งโหดจัดอ่ะ
ขอน้ำหัวไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้หัวชักเออสวยเพื่อนหนึ่งหัวแล้ว ไอ้ชักถอนหน่อยชักถอนหน่อย
ได้เพื่อนได้เพื่อน
ไอ้ช้างสู้ช้างสู้ ไอ้ช้างสู้ชักอุ้ยแดงอุ้ย1,000หวานหวานเพื่อนคิดไว้1,000 เพื่อนคิดไว้1,000
พี่หรอ คมอ่ะ
1,000 1,000ชัก ชัก1,000เพื่อน เฮ้ย เอ้ย เก่งมากเพื่อนโอ้ยเก่งมากเพื่อนเก่งมากเพื่อนโอ้ย
เฮ้ยกูแบกเองกูแบกเอง
โอ้ยโอเคเพื่อนกูจะตั้งใจเล่นนะเพื่อนโอ้โหไอ้เหี้ยกูมือสั่นอ่ะกูมือสั่นเว้ย
ได้ เฮ้ยก็เราไหวนะกูว่า2-1กูยังได้อ่ะ
เออไอ้เหี้ยมึงโหดจัดเลย รอบมึงไปก่อนไหมรอบนี้เดี๋ยวกูคบให้ไปกูว่ากูไปก่อนกูเล่นไม่ได้เลยอะใกล้กูแบบเปิดเกมแรกของมันต้องแบบคบไกลก่อนอะ
ไม่ ได้ โอเค
โอเคเพื่อน กูรอคบให้เพื่อนกูรอคบให้ เอามาเลยเพื่อนเอามาเลยเพื่อนกูคบให้อยู่กูคบให้อยู่ เฮ้ยสวยเพื่อนเอ้า กูเองช้ากูเองโอเคไหม ไอ้ช้างดูกูไอ้ช้างดูกูกูเอง
มันหนึ่งแล้ว
ช้างกูเอง
one on one one on one เพื่อน
ไอ้ช้างกูเอง โอ้โห
กูเองไอ้เหี้ยมึงไม่ยิงอะไรเลยเว้ย โอ้โห
มันไม่ตายอ่ะช้างกูยิงแล้ว
โอ้โห
เอาใหม่เพื่อนไหวเมื่อกี้มึงเปิดดาวแล้วกูขอโทษ
แลกกับมึงเป็นหนึ่งแล้วเนี่ย
กูขอโทษกูขอโทษเมื่อกี้มึงเปิดดาวล่ะโทษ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  เอาใหม่เอาใหม่เพื่อนมันเพิ่งนำ win เดียวเพื่อนมึงใจเย็นๆมึงใจเย็นๆมึงใจเย็นๆ win เดียวอยู่เองเพื่อน
มึงอ่ะ
โอเค1,000ใจเย็นนะ
เออ
กูใจสั่นอยู่ตอนเนี้ยมือกูสั่นอะ มาให้กูเล่นเป็นตัวของตัวเองเลยไหมแบบไม่ต้องโค้งไม่ต้องอะไรอะ
ได้เลยเลยอยากเล่นเลย
ได้
กูขอแค่ชนะพอ
ได้เพื่อน500นะคิดไว้
ได้
มา ตั้งใจเล่นแล้วเพื่อนวินเนี้ยบอกเลย เอาให้ ดาวเพื่อนดาวหนึ่งเพื่อน
ไม่สวย
กว่าให้เพื่อนกว่าให้เพื่อน
สวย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 ไอ้เชี่ยมันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เอามันเพื่อนเอามันเพื่อน
เลยเพื่อนถ้าเลือนได้ไหมเพื่อน
เลือนไม่ได้เพื่อนเลือนไม่ได้นะ กดเพื่อน ไหวนะเพื่อน เพื่อนถอนหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อย
แหว่งแหว่งแหว่งกูแหว่งเพื่อน
โอเคเพื่อนเอามันเพื่อน เพื่อนเอามันเพื่อนเฮ้ยเพื่อนกูแหว่งเพื่อนกูแหว่งเพื่อน เพื่อนเฮ้ยกูแหว่งเพื่อน
ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊
โอ้ยเพื่อนกูตายเพื่อน โอ้กูเอาไปหนึ่งแล้วมึงทำอะไรเนี่ย
แค่2-1เอามันไม่ลงเว้ย
ไม่กูเอาไปหนึ่งแล้วเว้ยเพื่อน1,000เฮ้ยเพื่อน
นี่ไอ้เหี้ย
1,000กูเอาไปหนึ่งแล้วเมื่อกี้ มึงไม่ช่วยยิงเลยอ่ะเพื่อนโหล ไม่ดับ
ไม่รู้ว่าเอางี้ใคร ท้ายตารางจ่ายตังค์
อะไรตังค์มึงอยู่ที่กูแล้วเพื่อน ตังค์อยู่ที่กูแล้วเพื่อน อะไรกูเอาไปหนึ่งแล้วเว้ย กูเอาไปหนึ่งแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึง one on one มึงไม่ไหวได้ไงวะมากูเอาเดี๋ยวกูเอาให้ใหม่ เฮ้ยเพื่อนกูแบ่งเพื่อน ไอ้ช้ากูแบ่ง เฮ้ยชักโอ้มึงไปคนแรกเลยเว้ย ไอ้เหี้ยช้าง1,000
ไม่จ่ายได้ไหมวะเพื่อน
ไม่ได้ไอ้เหี้ยเดินกับเขาไปแล้วอ่ะ เพื่อน
ตังค์โยนทิ้งเลยอ่ะ
มึงเล่นดีๆดิเหมือนตอนที่มึงยิง2-1เมื่อกี้
ได้
มึงดาวคนแรกเลยเว้ยเมื่อกี้เว้ยมึงกูโดนลุมอ่ะ
มา
เออ เอาเลยเพื่อน เล่นดีๆนะ เกมนี้เอาไงสั่งกูได้นะสั่งกูได้นะเพราะมึงเป็นคนจ่ายตังค์ไงบอกกูได้นะให้กูเล่นยังไงอ่ะ
อยู่เงียบพอ
โอเค
ขอแค่มึงไม่ตายอ่ะ
ได้
น่าจะรอดอยู่อ่ะ
ได้
กูนำมากูนำมามึงครบนะ
ได้ เอาเลยเพื่อนกูจะไม่ตาย
แดง
กูจะไม่ตายเพื่อน สวยเพื่อนกูครบอยู่เพื่อน สวยเพื่อนกูครบอยู่
กูสองเจ็บสองหลับหนึ่ง
เฮ้ยสวยเพื่อนโหดโหดโหด โหดมาเพื่อนช่วยอยู่เพื่อน
First blood.
เฮ้ยเพื่อน
เพื่อน1-1แล้ววันออนวันแล้ว
ได้เพื่อนได้เพื่อนมากูเองเพื่อน
ช่วยอยู่ช่วยตรงไหนเนี่ย
ได้เพื่อนกูเองมึงดูกูมึงดูกู เดี๋ยวกูเองเพื่อน มันจะมีใครไหวกับเรามึงดูกูมึงดูกูอยู่ไหมเนี่ย
ดูอยู่ ดูอยู่ใต้บอล
เพื่อ 500เพื่อ 500มึงให้กูจริงนะ500มึงให้กูจริงไหม500อ่ะ
แบบ ปากคมอ่ะปากคม ได้ให้กูจริงให้จริง
ได้เพื่อนดูกู
แต่ถ้าเสียมึงก็ช่วยกูจ่าย500นะ
เองเพื่อน
Double kill.
โทษเพื่อน
เกมเดียวเนาะ
กูบอกแล้วพวกเดิมพันมันโหดมึงไม่ฟังกูอ่ะ
เฮ้ยคือมันไม่ได้โหดหรอกมึงดู กูยิงไป3มึงยิงไป1
เอาไอ้เหี้ยก็มึงไม่ให้กูไปตายก่อนอ่ะ
เอาดีๆเอาข้อของกูขอเข้าพร้อมกันได้ไหมรอบเนี้ย
อ่ะ มาดิ
ถ้ากูตายหรือใครตายมันก็ยังช่วยกันยิงได้อ่ะ
อ่ะมาดิไอ้เหี้ยเซียนช้าคู่หูดูโอใครมันเอาลงกูถามจริงใช่ไหมเพื่อน
มันเอาเราลงอ่ะ
ไม่ลงหรอกไอ้เหี้ยมึงรู้จักมึงดูชื่อกูชื่อว่าอะไร เพื่อนชื่อ
เซียนตัวทอน
เออ เข้าพร้อมกันเลยใช่ไหมเพื่อน
เฮ้ยตายบอลดักหน้ากูสิเพื่อนที่เดียวกันจริงไหมเนี่ย
ดาวเพื่อน
สวย
อุ้ยเพื่อนกูดาวเพื่อนกูเอาไปหนึ่งแล้วนะไอ้ช้างกูเอาไปหนึ่งแล้วนะ
ไอ้เหี้ยแม่งสะดุดยอดย่าล้มป่ะวะ
ช้าง ไอ้ช้างกูเอาไปหนึ่งแล้วนะเพื่อน ไม่รู้อ่ะกูเอาไปให้หนึ่งแล้วว่าวินนี้ใครถ่วงก็ดูเอาอ่ะ
เอางี้มึงกดตายแล้วมึงดูกู
เออกูตายแล้วกูดูมึงอยู่วันออนวันอ่ะ โอ้
Double kill.
คืออะไรเพื่อน
มัน กูไปให้แล้วนะแต่มึงเตะปูให้มันเลย
<laughs>
เฮียเอ้ยเพื่อนกูขอคืน500นะกูขอคืน500แล้วนะ
อ่ะ ฮะ
ไม่ก็มึงเล่นโง่อ่ะ
อะไรเมื่อกี้กูเอาไปหนึ่งเพื่อนคืออะไร
อ้าวไอคิวเยอะสุด
เอามึงก็รอดูมึงก็รอดูตอนจบวินเดมึงก็รอดู กูอาจจะยิงมาอีกก็ได้ มึงบอกเข้าพร้อมกันพอเข้าพร้อมกันกูไปหนึ่งมึงไม่ยิงเว้ย
ตามมึงอยู่เนี่ยมึงใต้บอลดักหน้ากูอ่ะ
อ่ะเอาไงอ่ะกูผิดอีกแล้วอ่ะแต่กูไปบอกน้องเขาว่าเดิ
เอางี้มึงตามกูมึงตามกู
มฮะ ได้เพื่อนได้เพื่อน กูเอาให้อยู่เพื่อนดาวหนึ่งเพื่อนเนี่ยกูเอาให้อีกแล้วเพื่อน
สวย
กูเอาให้อีกแล้วเว้ย
ทอนยาวนะกูขอทอนยาวนะ
แดงอีกเพื่อนแดงอีกเพื่อน
ขอทอน
ได้เพื่อนเอาดิตัวเดียวนะถ้ามันเก็บสองกูไม่รู้นะกูเอาไปให้หนึ่งแล้วอ่ะปิดไอ้วอลเพื่อนให้มันออกทางเดียวเพื่อน
ไม่น่าสองไม่น่าสองกูว่าไม่น่าสอง สวยเซียน
แดงเพื่อนตาย
สวยเซียนอุ้ย
ว้าว
ตามแม่งเลยไอ้เหี้ย
เป็นไงเพื่อนใครแบกอันเนี้ย
สวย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 
ไอ้เหี้ยสกอร์กูนำมึงแล้วนะ
เออ
ถ้าทอนได้1,000เพื่อนมึงคิดไว้1,000มึงให้กู500ใช่ไหม
ได้
โอเคโอ
เอางี้ถ้ามึงแบกกูให้มึง800เลยกูเอา200พอ
เคได้เพื่อนได้เพื่อน ได้เพื่อนรอบนี้ยังไงมึงสั่งแผนมาดิมึงสั่งแผนเนี่ยเล่นได้ เข้าพร้อมกันอีกไหมหรือยังไง
เอาแบบตะกี้แหละว่ากูนำกูว่าสวยเลย
ได้เพื่อนได้เพื่อน
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
โอเคเพื่อนทอนเลยนะ
ได้
มาเว้ย
ตามกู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 
ได้เพื่อนนำหน่อยนำหน่อย
ไปไหนวะ เฮ้ยมาในนี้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 
กูตามอยู่เพื่อนกูตามอยู่กูตามอยู่เพื่อนกูตามอยู่เพื่อน
เฮ้ย
กูตามอยู่เพื่อน
ไหว วิ่งโดน
อ้าวเพื่อนโดนได้ไงอ่ะ
First blood.
เพื่อน
อ๋อตามอยู่เหรอครับตามอยู่เหรอครับ
เอาเลยนะเพื่อนมากูเก็บสองกูโชว์เดี๋ยวกูโชว์เอง
อันนี้คือตามอยู่เหรอครับ เฮ้ย
โอ้
โอ้ไอเชียเซียนยิงกิน โอ้เซียน กวนไปให้ละพอเลยเดิมพันเฮียอะไรอย่าหาได้อีกนะอย่าหาเลยอีกนะมึงโอนคืนกูมา500ด้วยนะ
เพื่อน อะไร
เขาหากูแพ้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึง อะไรมึงบอกมึงจ่ายเต็มไม่ใช่หรอ
โอ้พอเลยพอเลยพอเลยเล่นแบบนี้เหมือนเอาตังค์ไปโยนทิ้งอ่ะ
ไม่มึงบอก
พอละกูไปละไม่เล่นละไม่เล่นละ
ไม่มึงฟังก่อนใจเย็นเพื่อน คือกูไม่ได้จะบอกคือกูรู้อยู่แล้วว่ามึงอ่ะ จะเดิมเกม 1,000 มันบ้าเกินกูไปบอกเขาว่าเอาเกมละ100พอ ส่วน900อ่ะ กูขอนะเจอกัน
เสีย เหี้ย
โอเคก็ดูออกดิสมาแล้วนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ 1,000 หวานๆไอ้ชาร์กเปิดจริงเจอกันนะครับบ๊ายบายใครชอบให้ผมทำคลิปอย่างนี้หรือว่าชอบผมเล่นเกมไอ้ชาร์กอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ